ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้จะมาพูดถึงประเด็นน่านฟ้าไทยที่มันขยายวงกว้างมากไปแล้วที่สำคัญไม่มีใครที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้กัน หลังจากที่ทอ เขาออกมาบอกพวกเราทุกคนว่าพวกคุณใจเย็นๆพวกคุณอย่าซีเรียสพวกคุณอย่าใจร้อนเรากับเมียนมาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเพื่อนบ้านกันเพราะฉะนั้นในวันที่เพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขาเผลอข้ามประตูรั้วเข้ามาสนามหน้าบ้านพวกคุณถึงกับจะต้องใจไม้ไส้ระกำออกมาปังปังเพื่อนบ้านของเราเชียวหรือแม้แต่ลุงตู่ ผู้มีธรรมะในหัวใจเพราะหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยแกก็เผยสิ่งที่หลายคนไม่รู้บอกว่าในเวลาที่แกเครียด แกก็มักจะเอาหนังสือธรรมะมาอ่านเพื่อทำให้จิตใจสงบร่มเย็นแกก็ออกมาบอกว่าพวกคุณใจเย็นๆพวกคุณอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเขาก็แค่ขับเครื่องบินแล้วเลี้ยวตีวงกว้างมากไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรในกอไผ่ตอนนี้เขาก็ออกมาขอโทษขออภัยเป็นที่เรียบร้อยจนทำให้ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งมาหลายวันว่า ทหารไทยมีไว้ทำไมบางคนก็ตอบอย่างไวเลยว่ามีไว้เพื่อกิน เค เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าทหารไทยก็เป็นเพียงชื่อธนาคาร บางคนถึงกับแชร์คำขวัญของทอ ที่บอกว่าน่านฟ้าไทยจะมิยอมให้ผู้ใดย่ำยียกเว้นเมียนมาเพราะว่าเราคือเพื่อนกัน บางคนก็บอกว่าทหารไทยรบกับเด็กชูสามนิ้วรบกับลาซาด้าส่วนเมียนมาบอกว่าเราคือเพื่อนกัน จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย น่านฟ้าไทย ให้มึงบินตีลังกาได้ ไม่ว่ากัน จากวันนี้จะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพนพักได้ยินร้องสวนขึ้นมาทันทีบอกว่าตายไปเถอะ รีบไปตายสักที จะไปตายที่ไหนก็ไป พงพัฒน์ซึ่งนอนอยู่ในบ้านของพ่อ ใจนักเลง ได้ยินเขาก็เอะอะโวยวายขึ้นมาทันทีบอกว่าไม่รู้นี่ว่าไม่มีใครบอกก็บินไปแล้ว แล้วจะเอายังไงไม่รู้นี่ว่าวันน่านฟ้าไทยก็บินข้ามไปไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่เดือดร้อนบ้านเตี่ยพ่อมึงดิ ก็ขนาดกูและเด็กยังพากันวิ่งเข้าหลุมหลบภัย ใช่ปะบางคนกลับบอกว่าน่านฟ้าที่กูรักมีอยู่น่านฟ้าเดียวนั่นก็คือน่านฟ้ากาฬสินธุ์ ใคร ก็เลยทำให้ผมไปหาดูปรากฏว่าเป็นศิลปินที่เคยออกอัลบั้มเพลงเมื่อหลายปีมาแล้วน่านฟ้ากาฬสินธุ์อาสยามคุณเคยฟังไหม ฝากใจไปกับนกน่านฟ้ากาฬสินธุ์เนี่ยเขาฝากใจไปกับนกส่วนน่านฟ้าของไทยเราเนี่ยฝากใจไปกับเครื่องบินรบ คุณเคยดูมิวสิกของเขาไหมจะมีพระเอกมิวสิกนั่งรำพึงรำพันกับตัวเองบอกว่าคอยดูนะสักวันน่านจะต้องเป็นนักบินให้ได้ นางเอกมิวสิกซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆก็ให้กำลังใจบอกว่า มาลี ชื่อนางเอกมิวสิกมาลีเป็นกำลังใจให้พี่น่านเสมอนะมาลีมั่นใจว่าพี่น่านจะต้องทำได้แล้วหลายปีผ่านไปในขณะที่วันหนึ่งมาลิเธอกำลังจะใส่บาตรตอนเช้า เธอก็ต้องตกใจเพราะว่าด้านหน้าของเธอมีพระที่เธอคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีนั่นก็คือน่านฟ้าเธอก็เลยเอ่ยถามขึ้นว่าอ้าว หลวงพี่น่านฟ้าไหนบอกว่าจะไปเป็นนักบินทำไมถึงมาเป็นถึงทำไมถึงมาบวชพระอยู่ที่นี่ น่านฟ้าซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นพระ เรียบร้อยก็ถามมาลิบอกว่าโยมมาลิ แล้วตอนนี้เนี่ยโยมมาลิกำลังทำทำอะไรอยู่มาลิก็ตอบว่าตอนนี้มาลิกำลังจะใส่บาตรค่ะโยมมาลิ แล้ว พระที่ ให้โยมมาลิใส่บาตรนี่เขาเรียกว่าพระอะไร มาลิก็ตอบว่าอ๋อเขาเรียกว่าพระมาบิณฑบาตค่ะ นั่นแหละสาเหตุที่อาตมาบวช แล้วดนตรีก็ดังขึ้นปุงเลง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  บางคนอาจจะถามบอกเฮ้ยไอ้หมอกดนตรีอะไรของมึงว่าทำไมมันดังปุงเลงปุงเลงกีตาร์โป่ง ปุงเลงปุงเลงปุงเลงฝากใจไปกับเครื่องบินลบ ให้กระสุนไปตกที่บ้านพ่อมึง เข้าเรื่อง ที่มันขยายวงกว้างไปไกลเพราะว่ามีบางเพจที่เป็นเพจของ ไอ โอ เนี่ยเขาออกมาบอกว่า เมียนมาเนี่ยไม่ใช่เป็นภัยคุกคาม คนที่พวกที่ชูสามนิ้วต่างหากที่เป็นภัยคุกคามบางเพจ ก็ออกมาบอกว่า เมื่อเกิดวิกฤตแบบนี้ขึ้นมา แล้วคนในบ้านเราเนี่ยยังมาทะเลาะกันเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง เราไปดูกันเลยไป ขอเริ่มด้วย เพจมะแลงตาดีเพจนี้คุณคงไม่ต้องบอกนะว่าเป็นเพจของใครถ้าไม่ใช่ของ ไอ โอ แล้วคงไม่ต้องบอกต่อไปนะคุณว่าส่วนมาก ไอ โอ เป็นใครถ้าไม่ใช่ ทหารตำรวจหรือว่า คนที่มีผลประโยชน์อยู่ในกรมกองแล้วยิ่งทุกวันนี้ไม่ใช่กองธรรมดาด้วย กองเอาะเนาะแอะแยะ เต็มไปหมดบางคนอะไรก็ไม่รู้มีเป็นร้อยเป็นพันแอคเคาท์เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ๊จุกคลองสิบสามไทยรักษานักเรียนดีสชอสปปสกระทั่ง เชียร์ลุงของป้าจีน ยานตรงเตง ที่ยานเนี่ยหมายถึงหนังหน้าและก็หน้าอก หรือแม้แต่เพจที่หมอกกำลังพูดอยู่นี้อย่างมะแรงตาดีที่ไม่ใช่เป็นมะแรงตาบอด เพราะถ้าเป็นแมลงตาบอดนี่เราจะเรียกมันสั้นๆง่ายว่าสัตว์บอด แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมเขาจึงสร้างเพจเหล่านี้ขึ้นมามากมายเพื่อให้สังคมได้เห็นว่า พวกเขายังมีกลุ่มคนที่สนับสนุนอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเวลา ทหาร ตำรวจศาลตัดสินอะไรแต่ละอย่างเขาก็จะดูจากกลุ่มคนเหล่านี้ เป็นหลักถูกต้องไหมแม้แต่ ท็อปนิวคุณก็เห็นแล้วว่าเขาได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลของบักลุงตู่ เพราะฉะนั้นพวกคุณอย่าได้ประมาทแล้วก็ อย่าได้มองข้ามพวกคนเหล่านี้พวกเพจเหล่านี้เป็นอากาศเพราะว่ามันสามารถบ่งบอกทิศทางในวันข้างหน้าได้ อย่างมะแลงตาดีที่หมอกกำลังพูดอยู่นี้เนี่ย เขาโพสต์ว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าเมียนมาไม่ใช่ภัยคุกคาม พวกชูสามนิ้วต่างหากคือภัยคุกคาม เพราะว่าหนึ่ง เมียนมาไม่ได้มองว่ารัฐบาลของบักลุงตูบเนี่ย เป็นศัตรูและไม่เคยคิดว่าจะรุกรานบ้านเรา พวกสามนิ้วต่างหากที่คิดเสมอว่ารัฐบาลของบักลุงตูบ เป็นศัตรูแล้วก็ ต้องล้มล้างต้องกำจัดให้ได้สอง รัฐบาลของเมียนมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะลุกล้ำบ้านเราและไม่คิดจะโจมตีรัฐบาลของบักลุงตูบ ไอ้พวกสามนิ้วต่างหากที่หาเรื่องโจมตีรัฐบาลของบักลุงตูบ อยู่ตลอดเวลาแถมยังมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยสาม เมียนมากล่าวขอโทษแสดงความเสียใจต่อรัฐบาลของบักลุงตูบ ที่เครื่องบินของตัวเองเนี่ยลุกล้ำเข้ามาบ้านของเราไอ้พวกสามนิ้วต่างหากที่มันไม่เคยแสดงความรับผิดชอบ ที่ตัวเองเนี่ยทำลายสมบัติของรัฐบาลของบักลุงตู่ แฮชแท็ก พวกสามนิ้วต่างหากคือภัยคุกคาม ใช่สิใครจะดีเหมือนพ่อมึงเนี่ย ดีไปหมดทุกอย่างเป็นพ่อพระของสัตว์โลกดีเลิศประเสริฐศรีถึงขนาดบอกว่า เวมีเวลาว่างก็เอาหนังสือธรรมะ มาอ่านเพื่อทำให้จิตใจเนี่ยสงบร่มเย็นกูเพิ่งรู้ว่าคนที่มีธรรมะในจิตใจเนี่ยเขาก้าวมาเป็นนายกได้ก็ด้วยการปล้น คนอื่นเข้ามานี่ถ้าพระพุทธเจ้ามองลงมาจากท้องฟ้า ท่านจะต้องเสียใจ นะที่คนอย่างพวกมึงเนี่ย เอาธรรมะมาปู้ยี่ปู้ยำมือถือสาก ปากอมเหรียญ ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแค่พ่อของมึงคนนี้ด้วยนะพ่อของพ่อของพ่อและพ่อของมึงด้วย อีกคนนี้ก็เหมือนกันคนนี้เนี่ยบอกว่าเวลาว่างก็เอาธรรมะ มาศึกษาเพื่อทำให้จิตใจสงบร่มเย็นส่วนอีกคนเนี่ยบอกว่าไงรู้ไหม อีกคนนี่บอกว่า เราจะปกครองโดยทศ ทศพรหิมพานต์ แห่ ทศพิธราชบูรณะแห่ ทศพิธลาดปลาเขาแห่ ทศพิธลาดพร้าวแห่ แล้วพี่วินลาดพร้าวหกสี่เนี่ย มึงไม่ต้องโวยวายนะเพราะยังไง อาจารย์ชัชชาติของกูแกก็ไป ดูความเรียบร้อยดูน้ำท่วมให้กับพวกมึงอย่างดี นะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรมือถือสากปากอมเหรียญหรือไม่มีทศพิธราชธรรมที่ไหน ที่เขาเขียนไว้ว่าให้พวกคุณหรือว่าคนของพวกคุณเนี่ย จับกุมคุมขังคนที่เขาเห็นต่างด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองมีธรรมะที่ไหน ที่เขาบอกที่เขาสอนให้พวกคุณเนี่ยอุ้ม คนเห็นต่างจนบางคนต้องบ้านแตกสลายขาดจนบางคนต้องสูญเสียครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสามีไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นลูกๆมีธรรมะข้อไหนบ้าง ที่เขาสอนแบบนี้ ฮะ
แล้วเราก็ลากมาเลยดึงแบบลากแบบ ไม่คิดชีวิตอะวิ่งมาเลยอะ ขนยังลุกอยู่แบบเนี่ย ยังตั้งอยู่เลย
มาอยู่ที่นี่นานยังครับ
ยังไม่สองเดือนดีเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เราก็ปกติก่อนหน้านี้เราก็นอนฟังเสียงลูกปืนเสียงระเบิดอยู่แต่ว่ามันยังไม่เคยเจอที่มันชิดตัวขนาดเนี้ย แล้วมันก็ยังมันมันตั้งตัวไม่ทันถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะซ้อมแล้วแต่ว่าเราก็กลัวเราก็ยังตกใจมันก็ ตั้งตัวไม่ทันอะค่ะ
ที่
มันทำตัวไม่ถูก
ที่เครื่องบินบินผ่านนี่ถือว่าผ่าน เข้ามาในเขตไทยไหมคะ
ไทยค่ะ
เห็นชัดไหมเรา
ชัดแจ๋วเลยค่ะ
ตอนบินข้ามมานี่เห็นชัดใช่ไหมฮะ
ชัด
อยากจะบอกอะไรไหมถ้าเขาบินข้ามมาฝั่งไทย
แล้วถ้าคุณบอกว่าเมียนมาไม่ใช่เป็นภัยคุกคามแต่เป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนสนิทงั้นมึงไม่ชวนเพื่อนสนิทของมึงเนี่ยขับเครื่องบินรบมาบินเล่นแถวลาดสิบเอ็ดบ้างล่ะ เอาไหมล่ะหรือไม่ก็ไปขับบินเล่นแถวบ้านพ่อมึงอ่ะ มินอ่องเพื่อนเลิฟ ว่าไงตุ๊ดตู นายมีอะไรหรอ นายว่างหรือเปล่ามินอ่องอ๋อเราว่างสิมีอะไรเหรอตุ๊ดตู่ ถ้านายว่างงั้นนายมาขับเครื่องบินรบบินเล่นแถวบ้านเราไหม หรือไม่ก็ไปขับบินเล่นแถวบ้านพ่อเรา เอาไหมล่ะก็ขนาดลุงตู่ ผู้ซึ่งเป็นที่หนึ่งของรุ่นแล้วก็ผู้มีธรรมะอยู่ในหัวใจไปไหนมาไหนก็ยังมีคนล้อมหน้าล้อมหลังและที่สำคัญเสือกกลัวปากกา แต่พอกับชาวบ้านพวกมึงกลับมาบอกว่าเออพวกคุณใจเย็นนะครับ ไม่มีอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรซ่อนไหม จากมะแลงตาดีคราวนี้มาถึงนักเรียนดีชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วคุณ ว่านักเรียนดีก็ไม่ต้องบอกเนาะว่าเป็นเพจของใครถ้าไม่ใช่ของ ไอ โอ แล้วนักเรียนดีเนี่ย เวลาเขาจะโพสต์อะไรเขาก็ต้องดูดีอย่างโพสต์นี้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าคนในบ้านเราหันมาซ้ำเติมกันเองแล้วจะร้องเพลงให้ใครฟัง ก็ร้องให้พ่อมึงฟังสิ มาถามกูทำไม กูไม่ชอบร้องเพลงมึงเข้าใจไหมกูชอบสีซอให้พ่อมึงฟัง จากกรณีที่เครื่องบิน รบของเมียนมาบินข้ามเข้ามาในบ้านเราหลายกิโลเมตรอ้อมยิงจรวดใส่ จนชาวบ้านสองหมู่บ้านแตกตื่นโรงเรียนต้องรีบกดสัญญาณให้เด็กเข้าหลุมหลบภัยประกาศ หยุดเรียนฉุกเฉินทันที การที่เมียนมาได้ทำในลักษณะอย่างนี้เนี่ยคือการลุกล้ำบ้านเราอย่างชัดเจน นักเรียนดีเนี่ยเขาบอกว่าเมียนมาทำแบบนี้เนี่ยคือการลุกล้ำบ้านเราอย่างชัดเจนผิดจากไอ้เพจแมลงตาบอดเมื่อกี้ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงและกังวลนั้นก็คือการที่ได้เห็นคนในบ้านเราด้วยกันเองหลายคนตามคอมเมนต์ตามสื่อตามเพจข่าวต่างๆออกมาซ้ำเติมบ้านของตัวเองสารพัดทั้งที่บ้านของตัวเองถูกลุกล้ำถ้าเป็นในสมัยแต่ก่อนในสมัยอยุธยามึงเกิดทันเหรอ เราคงได้เห็น การรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อให้กำลังใจทหาร งั้นผมขอถามคุณหน่อย ว่าทำไมต้องให้กำลังใจทหาร ทำไมครับก็ในเมื่อสิ่งที่ทหาร กำลังทำอยู่นี้มันคือหน้าที่ของเขาโดยตรง มันคือหน้าที่ของเขาโดยตรงไม่ใช่ใครที่จะมาบังคับให้เขาทำแล้วที่สำคัญที่เขามีกินมีอยู่มีใช้ทุกวันนี้ ก็ด้วยเงินภาษีของพวกเราชาวบ้านทุกคนที่เสียภาษีให้พวกเขามาเพื่อให้เขาได้ทำหน้าที่ตามที่เขาได้ให้คำสัตย์บอกว่าเป็นรั้ว เป็นรั้วของบ้าน แต่สิ่งที่พวกเราเห็นด้วยตาของทุกคนนั่นคืออะไร คือมีคน ถืออาวุธปีนรั้วเข้ามา หน้าบ้านของพวกเราทุกคนจนทำให้ผู้คนเนี่ยพากันขวัญแตกแหกกระเจิงขวัญนี้ดีฟอคุณก็พูดเองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้บอกว่าทั้งครูแล้วก็เด็กต่างพากันตกใจจนต้องหนีเข้าหลุมหลบภัยแล้วคุณไม่นึกถึงจิตใจของผู้คนที่บ้านเรือนเขาอยู่แถวตะเข็บชายแดนบ้างเหรอว่าความรู้สึกจิตใจของเขาจะเป็นยังไงอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร คุณนักเรียนดีครับอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าบกพร่องต่อหน้าที่หรือไม่ อย่างนี้ควรจะให้กำลังใจหรือว่าควรตำหนิ ถ้าเป็นยามที่รัฐสภา ถ้าเป็นยามที่หมู่บ้านของคุณ ทำงานแบบนี้แล้วมีคนเนี่ยถืออาวุธเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย คุณจะให้กำลังใจเหรอเออไม่ต้องคิดมากนะครับ คุณจะตำหนิเขาไหม ตอบ แล้วที่สำคัญเนี่ย นอกจากจะออกมาจีบปากจีบคอบอกว่าเออพวกเราไม่ต้องกลัวนะครับ อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเมียนมาก็เปรียบเสมือนเพื่อนบ้านเรากูไม่มีเพื่อนบ้านแบบนี้เว้ย เพื่อนบ้านที่ไหนว่าที่มันจะถืออาวุธเข้ามา ในบ้านของเราจนทำให้ คนในบ้านของตัวเองนี่แตกตื่นแล้วที่สำคัญอาวุธที่พวกมันถือเข้ามาเนี่ย มันถือมาทำร้าย คนครอบครัวเดียวกันของเขาเองเพราะฉะนั้นนับภาษาอะไรกับพวกมึงที่มาอ้างบอกว่าเป็นเพื่อน ไหนพ่อของมึงบอกว่ามีเวลาว่างเวลาเครียด ก็ศึกษาธรรมะเพื่อให้จิตใจร่มเย็นมึงไม่เคยศึกษาธรรมะคำนี้เหรออเสวนาจะพาลานังบันติตานันจะเสวนาปูชนีจะ ปูชนียานังเอตัมมังกลมุตเต็มกะละมัง ฮะ มึงเคยได้ยินไหม การไม่คบคนพาล แล้วคนดีที่ไหนที่เขาจะถืออาวุธ เข้ามาในบ้านของคนอื่นแบบนี้ นอกจากเขาจะไม่ขอโทษแล้วพวกมึงเสือกมาออกหน้าแทนเขาอีกแล้วยังมาอ้างบุญคุณอีก บอกว่าต้องให้กำลังใจนี่กูไม่ถีบเขาให้ก็บุญแล้ว ต่อ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะเปลี่ยนจาก การซ้ำเติมให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อบ้านของเรา จากคำขวัญกำลังใจกลายเป็นคำต่อว่าจากการรวมใจกลายเป็นความแตกสามัคคี งั้นผมขอถามคุณอีกทีกันแล้วกันไอ้ที่มันแตกสามัคคีอยู่นี้เนี่ยมันเกิดจากใคร เกิดจากใครครับเกิดจากกูไหม ตอบมันเกิดจากกูไหม กูทำให้บ้านเมืองนี่แตกสามัคคีไหมกูทำให้พวกมึงแตกสามัคคีไหมไม่ใช่ คนที่ทำให้บ้านเราแตกความสามัคคีกันจนถึงทุกวันนี้ก็คือพวกมึง พวกมึงพวกมึง แล้วก็พวกทหารอย่างพวกมึง ที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง สะเอะ เอะอะอะไรแม่งก็มีแต่ทวงบุญคุณ ในวันที่ พวกมึงพากันรวมหัว รวมตัวกันยึดสนามบินมึงรู้ไหมว่ามึงทำลายชีวิตใคร มึงทำลายชีวิตกูเนี่ย แล้วยังเสือกสะเอะมาอ้างความสามัคคีอีกเหรอ ไม่มีเว้ยความสามัคคี มีแต่กูจะเอาคืนพวกมึง จำไว้เลย กฎหมายคุ้มกะลาหัวพวกมึงได้ไม่นานหรอกวันไหนที่พวกมึงเผลอ เจอกู เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะว่าเสียงของกูไปแล้ว นั่นไงไม่ทันไรไอมาแล้ว เพราะฉะนั้นหากว่ามีคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมกราบขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีไว้เจอกัน อี พี หน้าขอขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ